คนมันหิวอะ รอข้างตลาดเลยไม่ต้องไปไกล
ทำอะไรอ่ะ
กินข้าว
ข้าวอะไรอ่ะ
กะเพราหมูกะเพราไก่
โอ้ เมนูสิ้นคิด
อย่ากินนะ
โอ้ เบิ้ลสองเลยเหรอ
อ้าว
หมูด้วยไก่ด้วย
ใช่ถูกต้อง
นะ คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราเหรอเธอเนี่ย
ถูกต้อง
เผ็ด กินกะเพราเตะจมูกเลย
อร่อยไหม
อร่อยว่ะ
นั่นไหนบอกสิ้นคิดไง
กี่บาทเนี่ย
อันนี้35 บาท ถ้าอย่างเดียว25 บาทอันนี้สั่งมาพิเศษไก่ด้วยหมูด้วย
35อิ่มเลยเนาะ
อืม
ประหยัดว่ะ
อืม
นี่35มื้อหนึ่งประหยัดนะเนี่ย
ประหยัด
อิ่มทีเดียวเลย
ไม่ประหยัดเราอะเราน่ะประหยัด เนี่ย35เราล่อไปแล้ว15แล้วเนี่ยกูได้กิน20
ก็เห็นพี่กินเมนูสิ้นคิด
ประหยัด
เลยช่วย
ประหยัด ประหยัด
อร่อยว่ะ
น้ำไม่เดี๋ยวซื้อให้ประหยัดไม่ใช่เหรออืม
อร่อยว่ะ
อืม
เยี่ยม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 